กราบสบายดีพี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุภูสุคนเด้อพี่น้อง หลังจากกินหมูกระทะแล้วพี่น้องเอ้ยพากันมานั่งจุ่มอยู่ทางหลังบ้านพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อื ม แม่น้องแพร
สบายดีพี่น้อง
ไปพี่น้อง
แม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย
แม่น้องแพ้ไปกินเด้อหมูกระทะมาบ่ทันบ่ตายบ่ตาย
อื ม <laughs> แม่น้องแพรแม่น้องแพรอิ่มก่อน
ไม่ให้กินเพอแล้ว
โห ทางนั้นกับทีมงานช่างครับพี่น้องเอ้ยเฮาก็ มีข่าวดีมาบอกทีมงานช่างคือกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สวัสดีพี่น้อง
เนื่องในโอกาสวันเกิดพี่น้องเอ้ยเฮาก็มีของขวัญมาให้ฝากทีมงานช่างเฮาคือกันพี่น้อง
มากินสมอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
สิเป็นหยังก็ มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยจักหน่อยชี้ถ่ายๆคลิปไปเลยพี่น้องเฮาจักสิเฉลย จักสิเบิ่นกินหยังต่อพี่น้องเอ้ยนะ มื้อนี้คือว่ามีแต่กินพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ป้าน้องเดือนน้องโหน่ง น้องเดือนน้องโหน่งก็มานำ
สบายดีปะลุงแม่น้องบูม
อืมน้องบูม ป้าเถอะทีมงานสั่งเขากินยังเนาะ เออกินหมักยมพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้อง มะยม
กินหมักยมอันนั้นก็เป็นลูกสาวของไอ้หล่าพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวลาเพิ่น
ลูกสาวของพี่หล่ากับเมียเพิ่นพี่น้อง
เดือน
แม่น้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ในขา ไป
น้องหนึ่งสบายดีป้าลุงอีก
ไปลูกทำ นี่นะบอลอัน
หลังจากกินหมูกระทะแล้วป้าเธอเป็นยังไงเนาะอิ่มกันอยู่บ่เนาะ
อิ่มอิ่มอิ่ม
<laughs>
ยังยังคือจะกินสมอยู่ยังเห็น สมห้อยก็เลยตัดใจกินมันยมอีกพี่น้อง
เห็นบ่
รอบหนึ่ง
อืม
เห็นบ่น้อง ทั้งเบื้องก่อนพระพี่ ทั้งข้างทั้งพระพี่
มาเธอน้องแพรสบายดีป้าลุงนะไหม อืม <laughs> น้องแพรก็อยากกินมะยมคือกันพี่น้องเอ้ย
เด้อันอุปกรณ์ลุงด่างเอามาดัดฟันให้
บ่
มีเล็กงัดมีเล็กหนีบ
เฮ้ยจากนั้นพันนะนี่นี่นี่
อืม
ในบันดง
อืม
เฮ้ย
<laughs> แนวโลก
ทีมหนีบ
อันนี้ก็คือที่ว่าอุปกรณ์ที่มันว่าที่ได้
แปดอันแปดพันหรือแสนหนึ่ง
ดัดฟัน
ถอนออกก่อนช่องเล่มแล้วค่อยให้ลุงเล่นเอาเล็กลวด
อืม
น้ำหนึ่งว่าอุปกรณ์ดัดฟันให้ดอกแพ
เคียนให้
<laughs> อืม น่าหยอกหลานสาวพี่น้องเอ้ย
ที่หมะเล็ก
น้องบิวกินอิ่มเลยจักไปทางไหนพี่น้องเอ้ย
แก้มน้องแพ้น่ะงามหลายยิ้มให้ปลาลุงเบิ่งดูยิ้มงามๆ
ยิ้มด้วยเด้โอ้ยก็งามอยู่ชำนั่นแล้วเว้ย
เออเอานั่นแล้วดึงออก
อืม
อ้าปากขึ้น
ถอนแขวใหญ่ออกเล่มหนึ่งบ่ทางหน้า <laughs> เอ้น้องแพร สาวบ้านป่าก็กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เหมือนยานมันค่ำมันมืด
กูชอบจ้าบันปลาได้สิ
อืม เพิ่นก็เลยพากันกลับบ้านพี่น้องเอ้ยบ้านป้าก็ พากัน อยู่แบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่เก่าก็มี หลายผู้หลายคนทีมงานสร้างเขาแหละพี่น้องเอ้ยซุ่มแซวกันสวดๆอยู่ แต่ว่าขาดขาดเหลือขาดทีมงานช่างเข้าไปก็ไปสิ่งเงียบเหงาๆพี่น้องจังหน่อย
มากับผมจะกิน
เพราะว่าเคยมีคนหลายแต่บ่มีคนหลายปานใดพี่น้องเอ้ย
ยังกินทอดอยู่คือเก่าเด้ อ ยังกินทอดอยู่
กินหมักยมพี่น้องเอ้ย
บ่ตายคือบ่พาน น้องแพรไปสอดป้านี่
หืม มื้ออื่นจังไปมื้ออื่นจังไป ว่ามื้อนี้มันกะค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ประกาศเวียกบ้านการเมืองพี่น้องเอ้ยเสียงดังรบกวนเนี่ยก็ขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
ไปเบิ่งผลงานเฮาเฮ็ดเมื่อเช้านี้พี่น้องเอ้ย ป้าโทน้องบิว เฮ็ดหยังกันน่ะฮะ ป้า น้องบิวเอาหลานน้อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
น้องบิวลูกครึ่งไทยเอาหลานน้อยอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเชือกลงให้หลานเนี่ย อืม
ยิ้มงาม
อันนี้ก็เป็นเฮือ ครอบครัวเฮานี่แหละพี่น้องเฮือตะบาว น้องสติกับน้องเต่าผู้ไปนั่งเป้พูนพี่น้องเอ้ย อืม อืม ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครัวอยู่ครัวกินไผเพิ่นก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย
กำลังหนึ่งข้าวเห็ดกิน
นี่พี่น้องเอ้ยผลงานเฮามื้อเช้านี้แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าเท คานเป็นที่เรียบร้อยพี่พี่น้องเอ้ย
เออแน่นะอีหลีอะล้อใด
เทคานแล้วเป็นที่เรียบร้อยที่เหลือก็มีแต่เทเสาดังแล้วก็
ยังบ่ได้ขาดก็บ่ได้ตายใด เออคันเฮาอ่ะเออถือแบบทั้ง
ใส่โครงหลังคาพี่น้องเอ้ย ก็จะได้มุงพี่น้อง
อ่าผู้ลาวกะแบบนึงเนาะชนเผ่า อ่าช่วยนี่กะแบบนึง
บ่าวต่ายเฮ็ดแบบซี้บางทีเอฟ
ได้แม่เชื่อกับเขานี่ย่อเออเขาก็เลย
ซี เพิ่นก็สิบ่เข้าใจว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกะ
จั่งใดก็รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเอ้ยหน้าตามันสิเป็นแนวใดพี่น้องผลผลออกมามันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ปีใหม่บาย
รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้อง
เออในการ
เพราะว่า
ในการ
เฮาก็อธิบายบอก
ผมนั้นเขานำ
ก็ย้าน เอฟ ซี บ่เข้าใจก็มีแต่รอเบิ่งตัวจริงพี่น้องเอ้ย
ได้พี่น้องได้เออเพิ่นก็
รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องตัวจริงว่า
จะ บ่ได้เนาะ
ผล ผลงานออกมาสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย
มีอ่าตาม
แต่ตอนนี้เราก็เทคานแล้วพี่น้อง
ได้พี่น้องคำว่า
อีกจักมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแหละเราก็สิได้แกะพี่น้องเอ้ย
เคยปฏิบัติกันมาเด้อเนาะแม่นละว่าเออเพิ่นก็ปฏิบัติกันไปอันใดมันบ่เหมาะสมกับกาลเวลาก็
อืม ถือว่าเทเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย คานตัวที่เราเทแล้วก็คือสองสามด้านตัวนั้นก็คือว่าเทแล้ว
เปลี่ยนแปลงคืน โยมยังงามอยู่ก็ยังคงเดิมไว้คือเก่าเออบางประเพณีก็เปลี่ยนบ่ได้เลยได้พี่น้องเด้อ
ตูบหลังเก่าเท่าแม่นี่ก็เรา
คือว่าพี่น้องอ่าบาง
ก่อเรือนครัวแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้ม้างออกแหละ
เคย
เพราะว่า
อ่าบุญระปื้ม
ปะไว้มันก็แบบว่ามันก็ เป็นอันบ่งามหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เขาบ่รู้ทั้ง
สิได้ม้างออกเพราะว่าเราเราสิก่อเรือนครัวก่อนเราก่อเรือนครัวแล้วเราก็สิขนของไปไว้อยู่เรือนครัวแล้วก็สิได้ม้างออกพี่น้องเอ้ย
ทางเฮาเพิ่นบ่เคยแม่นแล้วว่า
บายดีพี่น้อง สวัสดีเบอร์สุขุมคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวต่ายก็มีของขวัญมาให้ทีมงานครับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
หลังจากความเวียกความงานก็มาเตะหึงพี่น้องเอ้ยเฮากับบ่มีของขวัญให้ทีมงานเฮาจักเทื่อเฮาก็ มีของขวัญพี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่มีค่ามากมายหยังดอกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
อะไรกัน
ของเดือนตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเสือแขนยาวพี่น้อง เสือกันหนาว
โอ้ยแม่
ตัวได้ว่าใหญ่
เมื่อไหร่ไปได้ได้ทำเลย
จำให้ดีครับ
ตัวน้องตายแล้วเนาะ
พอน้องลำพี่น้องเอ้ย ใส่ให้เบิ่งดูฮะ เป็นอะไรเท่อยู่
แค่ตัวไหนเนาะ
เอ้ย แต่ก็พอน้องบิวพี่น้องเอ้ย
นี่
น้องบิวตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่เขา
ดิ
เต็มทีมงานเลยพี่น้องเอ้ย
เสือก็คือกันจุกก็คือกัน
เดี๋ยวเขาใส่ถุงยางก็สิหยอนเนี่ยพี่น้อง
ใส่ถุงยาง
เป็นยังไงเนาะเบิ่ง อุ้ยทีมงานเท่านี้พี่น้องเอ้ย ใส่พอพอเวียนเพิ่นว่าเพิ่นมักอยู่เนาะเพิ่นว่าสุดไป
ย่อเนี่ย
เบิ่งสิมันต้องเอาลงจำ
เป็นอะไรล่ะ
พอน้องล้ำใส่ก็คือเออคือบ่าวต่ายใส่ดอก
ไหนเนาะไอ้ตัวตัวเนาะ
แขนยาวหมดเนาะ
ต้องเอาสิมันจะ
เมื่อผ้าพันปกปกออกแล้วเอาแขนมาดิ ไอ้ก็อีหนึ่งเลยตัดไหนเท่าหนึ่ง ที่ได้ผม นี่นะ
นี่เราหนึ่งเนาะ
ค่าตัวไหน
ไปเลย
เนี่ยล็อกมัน
กินยัง
แต่ตัวใหญ่เลย มันมีตัวน้อย อันนี้ก็ต้องใส่กระดุมจริงๆก็ได้
เป็นอาจารย์ อาจารย์ไว้
เบิ้งเบิ้งมาดิ เยอะเยอะดิ อ่าตัวพี่น้องเลย เห็นมันทุกคนอยู่บ่
เงินว่า
น้องสันติ
ใส่ในกระดูกคอก็ดี
โอ้ติดกระดุมคอที่ว่าโอเคเลยพี่น้อง
ย่า
คือโอเคเลยพี่น้องเลย เขาก็บ่ได้ให้ของขวัญทีมงาน
พอดีพี่น้องเอ้ยแขนก็จะเคี้ยวยาวเลยแล้วหนึ่งอยู่ที่ที่ติดแขนสั่น
บ่เสื้อแบบสีนุ่มกับอุ่นดีเลยพี่น้องเอ้ยแบบว่า ยามร้อนก็นุ่งได้ยามหนาวก็นุ่งได้พี่น้อง
นุ่ เรียกงานพี่น้องเอ้ยพอดีพอดี
ไปหันมานี่ก็ใส่ได้พี่น้องใส่ไปลิ้นไปหัวก็ได้พี่น้อง
ใส่ไปห้ามเช้ามาไหนว่าไว้
ไป วันเกิด
อันนี้ก็ สิเป็นของขวัญวันเกิดบ่าวต่ายเพิ่นให้ทีมงานเฮาเนาะ
แทนที่ที่เพิ่นให้
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮาก็
อันอันของขวัญบ่ตายบ่ตายให้ของขวัญที่เพิ่น
อวยพรวัน สิ อวยพรวันเกิดให้เพิ่น อยู่ดีมีแฮงเนาะ ก็ ทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังก็ให้ได้สมความมาดปรารถนาเด้อให้ได้แฟนผู้ฮู้ให้ได้สู้ผู้งาม
อืม
เลี้ยงลูกก็ได้เลี้ยงลูกปากหวานเลี้ยงหลานปากเกี้ยงเลี้ยงหยังแล้วก็ให้ค้ำให้คุณพี่น้องเอ้ย
บ่ปากเรียกโบราณนี่
<laughs> เฮาก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่คำว่าคำว่าจะมีแหละให้น้องให้นุ่ง อย่าลืมเด้อพี่น้อง
สาธุ
ซอยซอยซอยเชียร์กันพี่น้องติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ
จะได้ก็ฝากเบิ่งฝากส้มฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง บ่าวต่ายก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็มีแต่คำขอบคุณขอบคุณและ เอฟ ซี เบิร์ดสกูทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่าย
ต้องมีได้บ่
เป็นทุกแห่งใจพี่น้องเอ้ย
นี่นี่จะบอกยาส้มน้ำเขา
ก็ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ขอขอบคุณขอบคุณเบิร์ดสกูทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจและก็ช่วยเหลือครอบครัวบ่าวต่ายมาตลอด สาธุให้มันมานเฮงๆเด้อ
ไปไปลุง สบายดีป่ะลูกไหมสบายดีป่ะลุง
ได้กันทุกคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุงนะ
จังซี่เลยพี่น้อง
ลูกสาวหลาสาวหลา
มักกันอยู่วะเนาะ
เอ้าอย่าลืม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 เอ้าเอ้าเอ้า
มักกันอยู่วะเนาะชุดนี้เนาะ
เขา
โอ้ อาโธ
พอน้องลำนี่ก็ยังว่าสิมีลูกนุ่งบัดพอน้องเดือนนี่ไผสินุ่งให้บัดนี้
สบาย่ดีพี่น้อง ไปเลยพี่น้องเอ้ยสิได้ลงไปเกลือเกลือไก่ก่อนพี่น้องคำเลย สิลงไปนาก่อนทักกันได้
แปดนาทีเลย
เอาเลยบอกเอากันเลย
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะบ่าวต่ายกับบ่มีหยังหลายพี่น้องก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้อง บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>